คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องของครูบาบุญชุ่มนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าแรงศรัทธาที่มีต่อครูบาบุญชุ่มนั้นเนี่ยนะครับเยอะแล้วก็มหาศาลมากๆคนไปรอหลังจากที่ทราบข่าวกันใช่ไหมฮะว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ยจะออกจากถ้ำหลังจากที่ครบกำหนด
โอ้โฮ ค่ะ
บำเพ็ญสมณธรรมสามปีสามเดือนสามวัน คืออยู่ในถ้ำฝั่งของประเทศเมียนมา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า แล้ววันนี้เนี่ยนะครับก็มีภาพออกมาแล้วว่าครูบาบุญชุ่มนะครับได้ออกจากถ้ำมาแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ปลงผม หนวดเครา สวมหมวกหรือชฎาแบบธรรมเนียมท้องถิ่น ห่มผ้าคลุมสีเหลืองสดเดินตามภาพที่ปูลาดพื้นท่ามกลางผู้มีจิตศรัทธาพระสงฆ์ศิษยานุศิษย์จำนวนมากที่ไปรอรับ
ค่ะ
มีการทำเหมือนจะเป็นรถรถเข็นที่เป็นเสลี่ยง สวยงามอ่ะ
อืม
คือแบบด้วยความศรัทธามากๆ
เนี่ยค่ะ
ตั้งใจเนี่ยฮะบางคนก็อาจจะเรียกว่า
เอามารอรับครูบา
ราชรถอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สวยนะ
สวยมากค่ะ
โอ้โห ครูบาบุญชุ่มเนี่ยหลายคนจะได้ยินชื่อถ้าใครที่ ถ้าใครที่เป็นสายธรรมะอยู่แล้วแล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาอยู่แล้วนี่คือครูบาบุญชุ่มมีชื่อเสียงอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า ชื่อมาติดหูอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะฮะ นี่หลายคนน่าจะจำกันได้ ซึ่งคนที่ไป รับนะฮะก็จะมีพระสงฆ์ยี่สิบสามรูปคฤหัสถ์ลูกศิษย์ชายสามสิบแปดคน ลูกศิษย์หมวกทองคำ ที่จะต้องเดินทางไปด้วยเนี่ยนะฮะ เขาเรียกว่าลากรถหอคำ
อ
อ๋อนั้นเรียกว่ารถืหอคำ
ม หญิงลากข้างซ้าย ชายลากข้างขวา แล้วก็ไปเมืองพง
อืม
โอ้เนี่ยค่ะ อุ่นหนาฝาคั่งมากเลยนะคะ
จริงๆตัวเลขมีเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่าไม่ทันแล้วเนาะไม่ทันละ
ค่ะ ไม่ทันแล้วค่ะ
ตัวเลขไม่ทันแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
<chuckles>
อ่าเดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูกันต่อนะฮะ หลังจากที่ฝนผ่านไปเห็ดเห็ดป่ามันขึ้นฮะ
อืม
เห็ดผึ้งเห็ดป่า
ค่ะ
นี่เขาขึ้นป้ายเลยเขาก็พากันไปเก็บเห็ดป่ากันออกมานะฮะแล้วก็มาวางขายกันที่ริมถนนมิตรภาพเส้นทางขอนแก่นอุดรธานีครับ อยู่ในเขตตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นตอนเช้าเนี่ยโอ้โหคนก็ไปเลือกซื้อเห็ดกันเยอะแล้วก็เขาก็เอาเห็ดมาวางกันเงี้ยเริ่มต้นกันที่จานละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นแต่เห็ดที่แพงๆหน่อยเนี่ยอย่างพวกเห็ดระโงกอันนี้กิโลละสี่ร้อยเห็ดผึ้งกิโลละสามร้อยนี่ ก็มีหลายเห็ดเลยบางทีก็ทำเป็นเห็ดรวมก็ได้เขาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมิกมิกใส่จานจานละร้อย เอาไปแกงกินได้หนึ่งมื้อสองมื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ และอย่างเห็ดผึ้งเนี่ยเขาบอกว่าคนขอนแก่นชอบกินด้วยนะคะ หามาได้เท่าไหร่ขายได้หมดเลยค่ะ
อืม
บอกอย่างวันนี้เอามา แปดสิบ โล
อืม
ถ้าขายหมดวันนี้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคุณ
โอ้โห
ต่อวันนะคะ
ขายทุกวันได้ไหมไม่ได้มันไม่ได้ออกทุกวัน้
ไม่ได
อ่ะช่วงนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นเป็นลาภที่มากับหน้าฝน
<chuckles> ค่ะ
อ่าของป่าเห็ดโดยเฉพาะเห็ดป่าเนี่ยมันจะงอกขึ้นเยอะนะฮะ แต่ก็ต้องดูให้ดีนะด้วยความปรารถนาดีนะครับเพราะว่าบางทีมันจะมีมันเคยมีข่าวไง
อืม
แบบเราบางทีแยกไม่ออกไม่มีความชำนาญใช่ไหมระหว่างเห็ดพิษกับเห็ดที่กินได้อะไรเงี้ย
ค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่จะเข้าไปเก็บเห็ดด้วยนะคะ ดูให้ดีนะคะ
เออไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ทุกที่ใช่ไหมบางทีมันเป็นเขตป่าสงวนเขตอุทยานอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีพื้นที่ผ่อนปรนที่ให้เข้าได้ด้วยเหมือนกัน
เออ ที่ไหนไม่ได้ ค่ะ
สีสันเนาะนำมาฝากกันนะฮะ